สวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับผมวันนี้นะครับพี่จิ๊บก็จะมาพร้อมกับเกมใหม่นะครับก็ไม่ใหม่เท่าไหร่หรอก <laughs> มันเกมใหม่ที่พี่จิ๊บเล่นนะ เกมนี้ชื่อว่า Diluvian Winds นะครับนี่เป็น เกมที่อยู่ในช่วงการพัฒนาอยู่นะ นะครับมันก็ เล่นได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ demo แล้วนะมันก็คือเกมที่พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นตัวเต็มนะ ก็คือเกมก็จะพัฒนาได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับโอเคเกมนี้เป็นเกมแนวไหนนะครับก็ เกมนี้เป็นเกม ในการที่เราจะสร้างและพัฒนานะ ประภาคารนะครับที่อยู่ที่หน้าผานะครับหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะครับเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวนะ นะครับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แล้วก็เราก็จะทำการสร้างห้องนะครับพัฒนาต่างๆไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าเกมจะน่ารักแบบไหนนะครับผมมาแล้วนะครับ ฉันคือ โอ้นี่ประภาคารแห่งนี้มันตั้งอยู่มานานแล้วสินะเนี่ยโอ้นี่ฉันคือหัวหน้าเผ่า อะไรวะเนี่ยเผ่า เขาเรียกตัวอะไรวะ นาคเหรอ นะครับ เราลองเล่นดูกันแล้วกันนะครับเอาเราลองมาเล่นกันเลยปิ้วนะครับใครอยากส่งอีเมล feedback ให้เขาก็ลองดูนะ นี่ครับจะ skip tutorial ก็ได้นะแต่ว่าพี่จิ๊บจะลองเล่น tutorial ให้ดูก่อนนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ในค่ำคืนแห่งนั้นเองท้องฟ้า ฝนตกลมแรงน่ากลัวคลื่นลมมันได้เข้ามายังมหาสมุทรแห่งนี้และกำลังพัดมา โอ้ ประภาคารของฉันจะสามารถต้าน ความรุนแรงของพายุครั้งนี้ไหวหรือเปล่านะ ฉันคือ ฮะ ลุงนาคไม่ใช่อ้าวนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยลมมันแรงมาก ฮะ ฉันต้องออกไปปิดหน้าต่างซะหน่อยแล้วไม่ใช่ออกไปดูซะหน่อย Day one นะ การเริ่มต้นครั้งใหม่ โอเคครับ เกมนี้นะครับ ก็จะให้เราเป็นผู้ควบคุมประภาคารนะครับ โดย Keeper นะ ก็คือคุณลุงวอรัสแมวน้ำตัวนี้นะครับ เป็นการควบคุมนะครับ ผ่านการสร้างต่างๆนะครับ เรื่องราวและ story ก็จะประมาณนี้นะ ก็จะมีในส่วนของนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ เข้ามาอยู่นะนี่นะฮะก็จะเป็นบ้านที่เราจะพัฒนากันนะครับ ในส่วนของเนื้อเรื่องเองเนี่ยก็จะมีในส่วนของนักท่องเที่ยวนะครับ หรือเรียกว่า traveler เองนะครับ ที่เดินทางมาและจะมาอาศัยอยู่นะครับ ในสถานที่แห่งนี้นะ โดยการที่จะมาทำงานแลกนะครับ และมีระบบเวลานะครับ ในการเปลี่ยนแปลงเวลาต่างๆนะครับ ตั้งแต่การสร้าง โรงตัดฟืนนะครับ การสร้างอาหารต่างๆนะครับผม สร้างนะอ๋อนี่สร้าง woodcutter cabin นะ ที่ตัดไม้นะครับ I think we should build this room นะ ต้องสร้างห้องตัดไม้นะครับ ใช้ victory point อ๋อได้แต้มด้วยนะ 2 แต้มนะ Can always works no matter โอเค ไปปัดกวาดก่อนแล้วกัน นี่คือการปัดกวาดใช่ไหม โอ้เราจะไปเพิ่มไปปัดกวาดก่อนเออปัดกวาดกวาดเฮ้ย มีตัวข้างล่างมีหนึ่งตัวฮะ ฟึบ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  อ๋อก๊อกก๊อกก๊อก เอาละตอนนี้ฉันเคลียร์เรียบร้อยแล้ว I should be done ฉันจะทำเสร็จตอนประมาณตอนเที่ยงๆนะบ่ายๆนะ ทุก กิจกรรมของฉันสมจะทำให้สภาพร่างกายของฉันมันเหี่ยวลงนะ แต่ว่า is ever reaches อ๋อ มันจะตกลงเหลือศูนย์ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการพักกันบ้าง ไม่ใช่ว่าใช้งานฉันมากเกินไปนะ โอเค เจ้าหมอนี่ใครวะเนี่ย คนที่สอง หวัดดี ฉันอ่านชื่อยาก Evil Evil อะไรวะเนี่ย Evil Evelyn Evelyn เหรอ ฉันเห็นประภาคารนี้ตั้งอยู่สง่าสดใส ถ้าฉันจะอยากมาอยู่ที่นี่ ฉันอยากจะหาอาหารมาไว้นะ โอ้ดี เป็นความคิดที่ดีนะ เพราะเราต้องการ จะเอาชีวิตรอดที่นี่ ฉันต้องมีอาหาร โอเค ไปจัดการเลย ไปสร้างซะอีเวลินเนี่ย อีกส่วนหนึ่งที่น่าประทับใจนะครับ ในการก่อสร้างนะ ก็จะมีให้เราสร้างต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้าง โรงเพาะอาหารนะครับ การปลูกต้นไม้บนโรงเรือนนะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านหลังของประภาคารนะ ประภาคารมีหน้าที่ที่จะส่องแสงสว่างนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะสามารถสร้างห้องต่างๆได้นะครับ ซึ่งในที่นี้จะมีอีกหลาย ๆ ห้องนะครับ ไม่ใช่แค่ห้อง ปลูกต้นไม้อย่างเดียวนะ นี่ก็คือห้อง Greenhouse นะ ห้อง Greenhouse สามารถอนุญาตให้Traveler นะ ผู้อยู่อาศัยแล้วกันพี่จิ๊บเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ to grow a small amount vegetable นะน่าจะมาปลูกนะครับ ก็คือให้สองคนมาอยู่ตรงนี้นะ ก็จะสามารถ ปลูก ทำ production ก็คือทำพวกอาหารนี่นะ ตอนนี้เรามีอยู่ 30 หน้าผักนะ แล้วก็เจ้านี่ก็ ห้องนี้ไม่รู้ทำอะไรอยู่นะ เจ้าเอลเมอร์นะครับ อ๋อทำห้องตัดไม้นะ โอเค ปล่อยเอลเมอร์ไปฮะ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะที่ประภาคารก็ยังเป็นเวลา น่าจะประมาณเที่ยงวันเอา เที่ยงวันนะ เพราะฉะนั้น เราปล่อยให้ทุกคนพยายามทำงานกันต่อไปครับ งานของเขาเองนะ นี่ โอเค เราก็กดไป next phase อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเลื่อนเวลาไปฮะ กลายเป็น อ๋อ นี่ไง โอเค เข้าใจแล้ว ส่วนในเรื่องของวันเวลาของเกมนะครับ ก็จะมีการปรับเวลานะครับ เป็น step ไปเรื่อยๆนะ โดยการกด play นะครับ ก็จะข้ามเวลาไปในส่วนของกลางวันกลางคืนนะครับ ก็จะมีการมาทานอาหารกันนะ โดยที่การที่เราสามารถสร้างอาหารนะครับ โดยที่อาหารเนี่ยเราสามารถเก็บมาจากสวนผักที่เราปลูกไว้นั่นเองนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ทำออกมาได้ดีนะครับ ด้วยการ ทำให้ stat improve ต่างๆนะ เพื่อพัฒนาตัวของนักท่องเที่ยวนะครับ และ keeper ด้วยนะ ให้แข็งแรงนะครับ เมื่อน้องได้ทานอาหารที่ดีนะครับ ในการทำอาหารนะครับ เราก็จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนั่นเองจ้า นี่นะครับ extra food ก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองจ้า เอาแล้วตอนนี้นะครับ อันนี้คือ basic ง่ายๆนะ you fill the pot with various edibles นะครับ ก็คือเอา resource เนี่ย เอาวัตถุดิบเข้ามาใส่ที่หม้อนี้นะ เพื่อจะทำอาหารนะครับ แล้วก็กินนะครับ แล้วก็ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ขึ้นอยู่กับส่วนผสมของอาหารนั่นเองนะจ้าอาหารนะครับ ยังไม่มีอะไรเลยนะพี่จิ๊บก็จะใส่อาหารเข้าไปใส่ไงวะ อ๋อ นี่เราต้องเลือกไป นี่ฮะ ใส่ไป20นะ โอ้ เข้าใจนี่เห็นไหมน้อง นี่ไง หม้อจะต้องเต็มไปด้วยอาหาร โอ้โห นี่โอ้จะล้นแล้วนะ ถ้าใส่อีกทีก็คือไม่ได้แล้วนะครับ ใส่ได้30ปึ๊บ โอเค เราได้ green salad มา โอ้โห แจ๋วเลยฮะ ลบ wood production อะไรวะ ได้ไม้มาด้วยเหรอทำสลัดผักนะครับ โอเคทุกคน กินแล้วนะ เจ้าสองตัวนี้มันเป็นกระต่ายใช่ไหมวะจำไม่ได้ เออ น่าจะเป็นกระต่ายเลยหูยาวๆอย่างเงี้ยสองตัวนี้ก็นั่งกินสลัดอย่างมีความสุขนะ โอเค ทุกคน ถึงเวลาเข้านอนแล้วนะครับ ทุกคน โอเคครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับของระบบของเกมนี้นะครับ ก็คือเรื่องของไฟประภาคารนั่นเองครับ ไฟคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเราอยู่ได้นะ ไฟในประภาคารแห่งเกมนี้นะครับ มันก็หมายถึงว่าการที่จะส่องสว่างนะครับ เพื่อจะนำเอานักท่องเที่ยวนะครับ หรือ traveler นะครับ ผู้ที่จะมาอยู่อาศัยที่นี่นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ประภาคารนี้จะต้องเติมเชื้อไฟตลอดนะครับ และมีระบบนี่นะครับ เห็นไหมตรงขีดนะครับ มันจะมีอยู่บอกอยู่นะครับว่าไฟนะครับที่ลุกโชนอยู่นี้เราต้องปรับนะครับ ยิ่งไฟยิ่งเยอะ ยิ่งไฟยิ่งแรงนะครับ ยิ่งไฟไม่หมดนะ ก็จะมีนักท่องเที่ยว หรือว่าคนที่จะมาพักที่นี่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม เราต้องเติมเชื้อไฟไปเรื่อยๆนะ โดยการที่เราเติมเชื้อไฟนะครับ มันก็จะมีเชื้อไฟหลากหลายนะครับ ตั้งแต่ไม้และก็สิ่งต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็สามารถหา material ได้นะในเกมนี้นะครับผม ในหมู่บ้านของเรานั่นเองครับ โอเค ไฟต้องอย่าลดมากนะครับ you may feed the fire นะ ก็เอาไม้เอาอะไรมาใส่ทานเทินอะไรนะครับ เราต้องเติมเชื้อไฟเรื่อยๆนะครับ เพื่อไม่มี อ๋อ นี่ฮะ the fire as strong can be นี่ครับ นี่คือนักเดินทางเขาจะได้เดินทางมาได้ถูกนะ อ่ะใส่เข้าไปครับ the fire as strong can be โอ้ไฟ ใส่เข้าไปครับ นี่ และนี่ปริมาณของไฟมันเต็มอยู่นะ นี่ is won't go out anytime soon traveler will see it from far อ๋อ นักเดินทางเขาก็สามารถเห็นนะ จากที่ไกลแสนไกลได้นะ เพราะว่าถ้ามีไฟขนาดนี้แล้วเนี่ยก็มันเป็นเกมที่เราจะต้องบริหารจัดการนะ เรื่องของไฟอาหารนะครับ มีการตกปลา มีหนอน มีไม้ มีเหล็กนะครับ มีผ้านะ textile นะครับ แล้วก็มีน้ำมันด้วยนะ เออ โอเค ทุกคนตอนนี้หลับใช่ไหม Day before the end requires นี่ เจ้านี่ด้วยนะ สงสัยจะหลับกันหมดแล้วนะครับ มองไม่เห็นใครเลยวะมีข้างล่างด้วยเว้ย เจ๋งว่ะ ใต้น้ำก็มีนะ เออ ว่าแต่ว่าพวกนี้มันหายไปไหนหมดวะ น่าจะนอนกันหมดแล้วนะครับ หาไม่เจอว่ะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนกันนะ มีแต่ลุงคิปเปอร์นะครับที่อยู่ข้างบนนะ เจ้าพวกนี้นอนในเต็นท์มาวะ เป็นไปได้ว่านอนในเต็นท์ อ๋อ นี่ไงกรนเสียงดังเลย เออ ไม่รู้มันนอนด้วยกันหรือเปล่านะ โอเคครับ ไปต่อ ฟิว Day 2 นะครับ A new day begin เริ่มแล้วนะวันที่2นะครับ โอ้ นั่นมันอะไรกันนะฉันส่องกล้องไปเหมือนจะเห็นอะไรบางอย่างมีคณะเดินทางเข้ามาครับ ใกล้เข้ามาแต่ว่า ยังไม่ถึงนะ คนที่อยู่อาศัยตอนนี้มีเอลเมอร์กับเอเวอลินส์นะครับ นี่ อันนี้เป็นทำงานอยู่นะ สร้างอยู่นะครับ โอเค confirm เอาละตอนนี้เหมือนกับว่านักเดินทางคนใหม่จะเข้ามาใกล้แล้ว เดี๋ยวคงจะมาถึงไม่วันนี้ก็วันพรุ่งนี้แหละ ลองดูซิว่าเช้านี้จะมีงานอะไรให้ทำบ้าง โอเค ปริมาณไฟยังเต็มอยู่นะครับ เราก็มาดูนะว่า keeper ของเราเนี่ยครับ ผู้อยู่อาศัย number one นะ คุณลุงนะครับ คุณลุงเขาจะทำอะไรต่อวะ I will ฉันจะสร้าง wood cutter นะ cabin นะครับเอาอย่าสร้างก็สร้างเลยนะไอ้หนู สร้างอะไรวะ ตัวไหนคือการสร้างวะ อันนี้คือสร้างหรือยัง อ๋อ นี่พิมพ์เขียว นี่ฮะ นี่คือวิธีการสร้างนะ โอเค เราเริ่มสร้างเลยนะครับ นี่ครับ ไม้นะ ใช้ไม้10นะ โอเค Got ish ได้แล้วนะจ๊ะ each traveler นี่ครับ แต่ละ ผู้อยู่อาศัยแต่ละคนนะ นักท่องเที่ยวแต่ละคนนะครับ จะใช้เวลาในการสร้างนะ คลิกที่ไอคอนที่เขาสามารถสร้างได้นะครับ เมื่อเราสร้างได้แล้วเราก็จะได้ point มานะครับ นี่ the traveler who fulfill their request no longer โอ้ เราเหมือนกับว่าเราก็ต้องสร้างที่เก็บอาหารเหมือนกันนะ ดีเลย เดี๋ยวฉันจะทำเอง งานนี้ปล่อยฉัน นี่พี่ลูแวนบอกเดี๋ยวฉันทำได้ดิ แกไปทำอาหาร เดี๋ยวนะ นี่ ไปเก็บอาหารซะ เอาละ There's nothing like a good meal นะครับ มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการนำอาหารอร่อยๆในการดำเนินชีวิตอีกแล้ว เอาละ นี่ไง ไปปลูกต้นไม้รดน้ำ โอ้โห ไอ้นี่สบายเลยนะ ทำงานขี้เกียจมากครับ นี่ก็ ยืดเส้นยืดสาย ตัดไม้ดีกว่า เรากำลังตัดไม้อยู่ใช่ไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไง ป๊อก ป๊อก อันนี้คือสร้างหรือตัดไม้วะ โอเค คลิปนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะกับ Diluvian Diluvian Winds เกมอะไรวะ ชื่อลืมชื่อไปแล้วครับ ก็เป็นประภาคารนะ เกมในการ บริหารจัดการนะครับ พัฒนานะครับ ประภาคารของเรานะครับ เพื่อให้สามารถมีชีวิตรอดนะครับ มีทั้ง ในส่วนของการ ดูแลนะครับ เรื่องของไฟนะครับ การ สร้างอาหารและห้องต่างๆนะ ในการ manage นะครับ แล้วก็มีเรื่องของลมนะ แล้วก็ เรื่องของใต้น้ำก็มีนะมีเมืองใต้น้ำด้วยว่ะ นะครับ เราก็จะสร้างเพื่อปลดล็อกต่างๆนะครับ แต่ละ อย่างในเกมนี้นะครับ ใครชอบนะพี่จิ๊บก็แนะนำนะครับ คนที่ชอบเล่นเกมก่อสร้างหรือว่าสร้างอะไรนะครับ ก็เป็นเกมแนวน่ารักน่ารักในเกมหนึ่งนะ โอเค ใครอยากเล่นก็ลองไปโหลดดูนะครับ เพราะว่าเกมนี้โหลดฟรีนะจ๊ะ ใน Store นะครับ เดี๋ยวพี่จิ๊บจะแปะไว้เด้อนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ กับเกมนี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่อง PJIB GAMER ด้วยนะ ใครมีเกมอะไรที่อยากให้เล่นหรือว่าแนะนำก็แจ้งกันมาได้นะครับ ตอนนี้พี่จิ๊บก็มีกลุ่ม Discord แล้วนะ ใครอยากเข้าก็เข้ามาเด้อ เดี๋ยวจะแปะไว้แล้วกันนะ โอเค คลิปนี้ยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า สวัสดีครับ ลง ไปกันเถอะพวกเรา ได้จ้ะ